ครับกับสวัสดี FC นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 13 นะครับวันพฤหัสที่ 13 กรกฎาคม 2566เด้อครับเด้อ ครับก็หลังจากหวยลาวพัฒนาออกกะ เฮาก็มาตามต่ออีกนะครับของลาวพัฒนาของเซียนนนท์นะครับเด้อ เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้ว ใหม่ๆสดๆนะครับรอบนี้ เซียนนาดีก็เลยมาฝ่าวลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเลยเด้อครับรอบนี้ครับ มาบ่หลายหางนะครับเลขเซียนนนท์รอบนี้ น่าจับตามองครับสำหรับเซียนนนท์ครับเฮาก่อนเฮาสิมาเบิ่งตัวเลขเฮาก็มาเบิ่งผลงานของหวยลาวพัฒนาออกรอบ เมื่อคืนก่อนนะครับเด้อ ครับกับผลหวยลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนะครับกับ891นะครับ034ครับส่วนเลขท้าย3ตัวก็034นะครับ ส่วนเลขล่างก็ออก10นะครับเด้อ ครับเฮาก็มาเบิ่ง ตัวเลขเซียนนนท์รอบเมื่อคืนนะครับ ครับของเซียนนนท์รอบเมื่อคืนเลขวิ่งของเซียนนนท์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ1กับ0ครับเลขวิ่งสุดจับคู่แต่ว่าคู่เน้นเพิ่นมันบ่ออกนะครับเด้อ มันมาออกคู่กันบนนะครับ ออกคู่กันบนก็คือ01นะครับออกตัวกลับนะครับของเซียนนนท์ส่วนเลข4ตัวนั่น ไปออกอยู่แถวกลางนะครับ9103นี่มันออกอยู่แถวกลางครับนี่9103ครับของเซียนนนท์ก็9103ครับ นี่ครับ ครับเราก็มาตามต่ออีกนะครับ รอบ วันที่14ครับรอบวันที่14กรกฎาคมนะครับเด้อ2566เลขออกวันศุกร์ครับ เลขออกวันศุกร์ ครับ เซียนนาดีเขียนก่อนครับมันเขียนบ่ถนัดต้องเขียนไล่ข้างคือเก่านะครับ หลังจากผมเขียนเสร็จแล้วผมจะตั้งตรงๆให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ศุกร์ ที่14 กค 66ลาวพัฒนาเซียนนนท์ เซียนนนท์กทมกทม บ้านเกิดเพิ่นอยู่หนองคายครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ประจำอยู่กรุงเทพนะครับ เซียนนนท์กทม เลขวิ่งนะครับ วิ่งครับ8กับ2ครับ บนล่างเด้อครับเด้อบนล่าง8กับ2บนล่าง ชุดจับคู่ครับบน เอาบนก่อนครับ บน8 6 8 1ครับ8 6แล้วก็8 1มันเหนียวเรียกล่างครับล่าง0 2กับ0 4ล่าง น่าจะมาก นี่นะครับเลขล่างเลขวิ่งบนเนี่ยเลขวิ่ง8กับ2นี่น่าจะมาล่างครับพอ ต่อ8นี่สงสัยเด่นบนนะครับเพิ่นบ่เน้นให้ว่า เด่นตัวใดนะครับเด้อ3ตัวนะครับ3ตัว3ตัว2 8 6ครับ ชุด3ตัวนะครับ สุด4ตัวครับ4ตัว 02 86 04 86ครับเดี๋ยวผมสิบรรยายให้พี่ให้น้องเฮาได้ ฟังไปอีกรอบหนึงนะครับเด้อ <coughs> ครับวันศุกร์ที่14กรกฎาคมนะครับเด้อ2566ลาวพัฒนาเซียนนนท์นะครับกทม เพิ่นคนหนองคายนะครับเพิ่นไปทำงานอยู่กรุงเทพครับเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางให้มา วิ่ง8กับ2นะครับ8กับ2บนล่าง กันบนกันล่างพร้อมแล้วว่า ครับ สุดจับคู่นะครับ <coughs> บนนะครับ ครับ บน ครับ บนนี่น่าจะเป็น86เด้อครับเด้อตัวเด่นนะครับเด่นของเพิ่นเพราะว่าเลขสุด4ตัวท้ายนี่ครับ0286 0486เนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะครับบน เน้นบนครับตัวนี้เน้นบนเด้อพี่น้อง เน้นบน ครับ ส่วนล่างนะครับเด้อ ล่างนี่ จับคู่ก็คือ02กับ04นะครับ02กับ02กับ04ครับ เน้นล่างนะครับ สุด3ตัวนะครับ286นะครับพี่น้อง3ตัวนี่286ชุด4ตัวนะครับ4ตัวก็0286 0486นะครับ ครับชุด4ตัวของเพิ่นก็ให้มาจังสี่นะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณเซียนนนท์เลยครับเด้อที่นำเสนอแนวทาง หวยลาวพัฒนาใหม่พี่ให้น้องเฮาได้ชมไปนำกันนะครับรอบนี้ก็ขอให้ปังๆอีกคือเก่านะครับเซียนนนท์ครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อแล้วก็ ท้ายคลิปนี้ก็ขอ กำลังแรงใจจากพี่น้องนะครับทุกผู้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเพราะว่า เซียนนาดีก็สิได้มีกำลัง ใจได้ออกทำคลิปให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เพราะว่าตัวเลขแต่ละสถานที่แต่ละหม่องเดินทางไกลนะครับ เดินทางไกลเฮาก็อยากไปเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นนำผู้อาจารย์ผู้เพิ่นให้ตัวเลขเฮานะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC อีกครั้งนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ เด้อ ครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ